โรคหัวใจเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ถ้าดูข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในแต่ละปีผู้ป่วยที่ป่วย มีความเจ็บป่วยจากสถานการณ์ของโรคหัวใจเนี่ยมีอยู่ประมาณถึง 400,000 ถึง 500,000 รายต่อปีนะครับ และในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีอัตราการตายสูงถึง 20,000 ถึง 30,000 รายต่อปี ถ้าเทียบเป็นชั่วโมงเนี่ยจะพบว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีการอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจอยู่ที่ประมาณเกือบ 2 รายต่อ 1 ชั่วโมงครับผมสิ่งที่ผู้ป่วยควรจะต้องมาพบแพทย์คือ 1 ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ หมอต้องใช้คำว่าแน่นนะครับ จะไม่ใช่ลักษณะเจ็บ ลักษณะของแน่นเป็นยังไง ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรมาบีบ มารัด หรือว่ามีรู้สึกมีใครมายืนเหยียบตรงหน้าอกนะครับ อาการพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นในขณะที่เราออกแรง เช่น ถ้าเกิดว่าเราเดินวิ่งหรือว่าขึ้นบันไดอาการของอาการแน่นหน้าอกจะเป็นมากขึ้น และเมื่อที่เราหยุดกิจกรรมตรงนั้นเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ อาการมักจะเป็นนานเป็นนาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการ เป็นแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยไม่น่าจะใช่โรคหัวใจ หรือถ้าหากว่าคุณมีอาการลักษณะของเจ็บจี๊ดๆเหมือนมีเข็มมาแทงเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นจากโรคหัวใจ ในบางกรณีเนี่ยถ้าหากว่าอาการแน่นพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมียาอมใต้ลิ้น นะฮะแล้วอมยาใต้ลิ้นแล้วอาการ แน่นหน้าอกเนี่ยดีขึ้นค่อนข้างจะรวดเร็วเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนว่าอาการของคุณเนี่ยน่าจะเป็นจากภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ ครับนอกจากอาการแน่นหน้าอกแล้วเนี่ย อาการแน่นเนี่ยอาจจะมีลักษณะของแน่นร้าวไปตำแหน่งอื่นๆใกล้เคียงเช่นบางคนก็จะแน่นร้าวไปที่กราม บางคนก็จะแน่นร้าวมาที่แขนด้านซ้ายนะครับบางคนอาจจะแน่นร้าวไปถึงบริเวณของลิ้นปี่ ในส่วนน้อยอาจจะแน่นร้าวไปตรงบริเวณด้านหลังนะครับในผู้หญิงเนี่ยอาการของโรคหัวใจอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับบางกรณี อาจจะไปรักษาเรื่องของกรดไหลย้อนอยู่ตั้งนานทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของความเจ็บป่วยนั้นเป็นจากเส้นเลือดหัวใจนะครับ นอกจากอาการเจ็บแน่นหน้าอกแล้วเนี่ยอาการที่ จะตามมาก็คือมีอาการเหนื่อยง่าย ในขณะออกกำลังกายรู้สึกว่าเราออกกำลังกายได้น้อยลงนะครับรู้สึกว่า จากเดิมที่เคยวิ่งรอบสนามได้ อย่างสบายๆเนี่ยกลายเป็นว่าวิ่งได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ มีอาการเหนื่อยง่ายแล้วอาจจะมีอาการของขาบวมทั้งสองข้างนะครับ เวลานอนราบจะนอนราบไม่ค่อยได้ ในกรณีที่เป็นรุนแรงอาจจะมีอาการของหัวใจล้มเหลว หรือว่ามีลักษณะของน้ำท่วมปอดได้นะครับ ในบางกรณีคนไข้อาจจะมาด้วยอาการของหัวใจเต้นผิดจังหวะการเต้นของชีพจรเนี่ยผิดปกติไปอาจจะเต้นช้ากว่าปกติและเต้นเร็วกว่าปกติได้นะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงอาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการของหน้ามืดเป็นลมหรือวูบหมดสติได้นี่คือกลุ่มอาการที่ควรจะต้องมาพบแพทย์นะครับถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจควรจะต้องมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ